เรื่อง จาคะ การสละที่แท้จริง สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา วันนี้ดิฉันขอแบ่งปันเรื่องหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติธรรม คือเรื่องจาคะ หรือการให้ การสละ เวลาพูดถึงคำว่าจาคะ หรือคำว่าทาน ส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงการให้สิ่งของ การให้เงิน การถวายปัจจัยสี่ การเลี้ยงพระ การช่วยเหลือผู้ยากไร้ อันนี้เป็นจาคะในระดับแรก เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะเป็นการลดความตระหนี่ ลดความเห็นแก่ตัว สร้างบุญกุศล ให้เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ในทางพระพุทธศาสนา คำว่าจาคะมีความหมายลึกไปกว่านั้นมากค่ะ จาคะไม่ได้หมายถึงแค่การยกสิ่งของจากมือเราไปให้คนอื่นเท่านั้น แต่หมายถึงการสละคืนสิ่งที่เป็นภาระหนักใจ สิ่งที่กักขังเราไว้ภายในจิตใจ จาคะคือการปล่อยวาง ความยึดถือ ความโลภ ความโกรธ ความอิจฉา ความอาฆาตพยาบาท ความริษยา ความเกลียดชัง ความอยากได้อยากเอาที่ไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า จาคะเป็นหนึ่งในบารมีสิบ เป็นจาคะบารมี เพราะเป็นการฝึกสละสิ่งที่เรารัก เราหวงแหน แม้กระทั่งความเห็นแก่ตัว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา จาคะในขั้นลึกจึงเป็นการสละความยึดถือภายในใจ ไม่ใช่แค่การให้วัตถุภายนอก แต่คือการคืนใจให้เป็นอิสระ ลองถามตัวเราเองดูค่ะ ว่าอะไรที่เป็นภาระหนักอยู่ในใจเราในเวลานี้ เราอาจพบว่าเราเก็บความโกรธไว้นานหลายวัน เก็บความเกลียดไว้เป็นปี เก็บความอาฆาตพยาบาทไว้เป็นสิบปี จนเป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ทับหัวใจเรา สิ่งเหล่านี้คือของหนักของร้อน แต่แปลกไหมคะ เรากลับหวงแหน ไม่ยอมวาง ไม่ยอมทิ้ง เพราะเราคิดว่าเราถูก เรามีเหตุผลที่จะโกรธ เรามีเหตุผลที่จะเกลียด เราจึงถือไว้แน่น แต่สิ่งเหล่านี้คือภาระที่ทำให้ใจเราทุกข์ จาคะคือการปล่อยวางภาระนั้นลง การคืนความโกรธ ความเกลียด ความริษยาออกไปจากใจ การให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บ การปล่อยใจให้เบาและเป็นอิสระ นี่คือทานที่ล้ำค่า คือการให้ที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้แค่ให้สิ่งของ แต่เราให้ความสบายใจกับตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จาคะย่อมเป็นเหตุให้เกิดสุข เพราะเมื่อสละแล้ว ใจเราก็ไม่ถูกพันธนาการ เปรียบเหมือนคนที่ถือของร้อนๆไว้ในมือ พอวางลงก็โล่งสบาย หรือคนที่แบกหินหนักไว้บนหลัง พอวางลงก็เดินคล่องตัว การฝึกจาคะจึงเป็นการฝึกปล่อยวางความยึดถือ ปล่อยวางความเป็นเรา เขา ปล่อยวางการแบ่งแยกศัตรู มิตร ลดความทะยานอยาก ลดความริษยา จนใจค่อยๆสงบ เย็น และเป็นอิสระ การจาคะในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อน ไม่ต้องรอให้มีเงินมาก เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ เริ่มได้จากสิ่งเล็กๆ เช่น ให้รอยยิ้ม ให้คำพูดดีๆ ให้อภัยคนที่ทำผิด ปล่อยวางความคับแค้นใจ สละความเห็นแก่ตัว สละเวลาช่วยเหลือคนอื่น แม้แต่สละทิฏฐิ ความถือดีในใจ เพราะของที่ยึดไว้หนักที่สุด ไม่ใช่แค่บ้าน ที่ดิน หรือสมบัติภายนอก แต่คืออัตตา ความยึดมั่นถือมั่นในตัวเรา ที่เราหวงไว้แน่นจนเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การให้ของภายนอกเป็นจุดเริ่ม แต่จุดหมายปลายทางของจาคะ คือการให้ใจที่ปราศจากความยึดมั่น ท่านจึงตรัสว่า การให้เป็นเหตุให้เกิดมิตรภาพ การให้ย่อมเป็นเหตุให้เกิดสุข และตรัสอีกว่า ผู้สละแล้วย่อมไม่เศร้าโศก เพราะเมื่อไม่ยึดอะไรไว้ ใจก็ไม่ต้องเสียใจเมื่อสิ่งนั้นแตกสลายหรือพลัดพรากไป ในที่สุด การปฏิบัติจาคะคือการฝึกเพื่อความหลุดพ้น เพราะการสละคือการฝึกตัดความยึดถือที่เป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย สรุปนะคะ จาคะในทางธรรมะจึงเป็นได้ทั้งการให้สิ่งของภายนอก เพื่อกำจัดความตระหนี่ แต่ที่ลึกไปกว่านั้น คือการสละคืนสิ่งที่เป็นภาระในใจ ทั้งความโลภ ความโกรธ ความหลง ความริษยา ความอาฆาต การให้อภัยคนที่ทำให้เราเจ็บ การคืนใจให้เบาและสงบ นี่คือการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นบุญกุศลอันประเสริฐที่พาใจเราไปสู่ความพ้นทุกข์ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรม เจริญในจาคะ มีใจที่สละ มีใจที่เบา มีใจที่สงบ และมีความสุขในธรรมทุกท่าน สวัสดีค่ะ